คนรุ่นใหม่โดน Youngism ในที่ทำงาน ภัยเงียบที่ทำลายโอกาสมากกว่า เอ ไอ คุณคงไม่คิดว่าการเหยียดอายุคนรุ่นใหม่ Youngism กำลังกลายเป็นภัยเงียบที่กัดกินโอกาสของพวกเขาในที่ทำงานเร็วกว่าที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ จะทำได้แต่นี่คือความจริงที่หลายคนยังไม่รู้ตัว และนี่อาจเป็นวิกฤตแรงงานครั้งใหม่ที่ส่งผลต่อทุกคนแม้แต่ประธานธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve อย่างเจอโรม พาวเวล เจอโรม พาวเวล ก็ยังพูดถึงประเด็นนี้ว่า แม้เราจะเห็นผลกระทบบางอย่างจาก เอ ไอ แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้รับผลกระทบ แต่ทำไม Youngism ถึงเป็นปัญหางานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดเผยว่า ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาพนักงานระดับเริ่มต้นมีอัตราการจ้างงานลดลงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวัยทำงานกลุ่มอื่น แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นคือ Youngism อคติทางอายุที่มองว่าแรงงานวัยหนุ่มสาว เป็นคนขี้เกียจ ไม่น่าไว้ใจ และไม่จงรักภักดีต่อองค์กรในขณะที่กฎหมายสหรัฐอย่าง Age Discrimination in Employment เอ ซี ที ที่ทำหน้าที่ปกป้องสิทธิแรงงาน จากการถูกเลือกปฏิบัติเรื่องอายุตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป Gen Z กลับถูกทิ้งไว้ในช่องว่างทางกฎหมายโดยไร้กลไกคุ้มครองใดๆ ตำแหน่งงานระดับเริ่มต้นกำลังหายไปเพราะไม่มีใครอยากจ้าง Gen Z ข้อมูล จากการสำรวจพบว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเด็กจบใหม่วัยเริ่มต้นทำงานสูญเสียพื้นที่ในตลาดแรงงานอย่างต่อเนื่อง และเกือบครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนายจ้างบอกว่าผู้สมัครวัยหนุ่มสาวยังไม่พร้อมทำงานจริง ในขณะเดียวกันมีถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าเคยเผชิญการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม เพราะอายุและมากกว่าหนึ่งในสี่รู้สึกท้อจนอยากเลิกทำงานไปเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โครงสร้างงานระดับเริ่มต้น ค่อยๆ หดหายลงเพราะบริษัทเพิ่มคุณสมบัติขั้นต่ำของงาน ให้ต้องมีประสบการณ์อย่างน้อย สามถึงห้า ปีขณะที่ตำแหน่งระดับฝึกหัด ที่เคยเป็นบันไดก้าวแรกของคนทำงานรุ่นใหม่กำลังหายไปจากระบบผลกระทบระยะยาวคือภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าตลาดแรงงาน จะขาดแคลนคนรุ่นใหม่ ที่เติบโตขึ้นมาเป็นพนักงานระดับกลางทำให้บริษัทต้องใช้ต้นทุน สูงขึ้นในการหาคนใหม่ และเสียเวลาในการฝึกงานเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่งานสายเทคแต่ตำแหน่งงานทุกวงการกำลังหดตัวนอกเหนือ จากอุตสาหกรรม ภาคเทคโนโลยีแล้วงานในวงการการเงินประกันภัยธุรกิจบริการและสายอาชีพพนักงานออฟฟิศ White COLLAR อื่นๆก็เริ่มปิดประตูใส่ผู้สมัครที่ไม่มีประสบการณ์เช่นกันงานวิจัยล่าสุดพบว่าตำแหน่งงานระดับจูเนียร์ในสายการตลาดงานปฏิบัติการและบริการลูกค้ากำลังลดลงอย่างต่อเนื่องตลอด สอง ปีที่ผ่านมา เอ ไอ ไม่ได้แย่งงานแต่ระบบงานต่างหากที่กีดกัน Gen Z ออกไปผู้จัดการจำนวนมาก ใช้ เอ ไอ เป็นข้ออ้างในการลดตำแหน่งระดับเริ่มต้นโดยเชื่อว่าเครื่องมืออัตโนมัติ สามารถทำงานพื้นฐานแทนได้แต่ผลวิจัยจาก Burning Glass พบว่าความจริง เอ ไอ เพียง เร่ง การเปลี่ยนแปลงขององค์กรที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้าเท่านั้น ไม่ได้เป็นตัวทำลายตำแหน่งงาน โดยตรงสิ่งที่ขาดไปคือโอกาส ในการเรียนรู้จากการทำงานจริง on the job learning เพราะถ้าคนรุ่นใหม่ไม่มีที่ให้เริ่มต้นก็ไม่มีทางเติบโตเป็นมืออาชีพที่เข้าใจระบบการทำงานทั้งภาพรวมได้เลย ผลกระทบที่ลึกกว่างาน คือชีวิตในอนาคตของคนรุ่นใหม่ ที่อาจไปต่อไม่ได้เมื่ออคติทางอายุยังส่งผลถึงชีวิตส่วนตัวยกตัวอย่างเคสของแอนนา ครูผู้สอนในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ขณะที่เธอทำงานช่วงปีแรก ก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์เสริม และมีหนี้การศึกษาบอกเขียนไว้ในหนังสือ Why Are We Here Creating a Work Culture Everyone Wants ว่า ประเด็นคือแล้วจะทำงานหนักขนาดนี้ไปทำไมกัน ฉันอาจจะอายุ สี่สิบ ก่อน ถึงจะซื้อบ้านได้ หรืออาจไม่มีวันนั้นเลยด้วยซ้ำ เมื่อคนรุ่นใหม่ ต้องแบกรับภาระทางการเงิน และมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตน้อยลงพวกเขา ก็มักเลื่อนการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตออกไปเช่นการซื้อบ้าน หรือสร้างครอบครัวส่งผลต่ออัตราการเกิดที่ลดลงทั่วโลก โดยในสหราชอาณาจักรเพิ่งรายงานว่าอัตราการเกิดปีล่าสุดต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ แม้แต่โอกาสจากการฝึกงาน Internship ก็ลดลงเช่นการรายงานใน Internship and Co-op สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าอัตราการเสนองานเต็มเวลาให้กับเด็กฝึกงานลดเหลือเพียง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำที่สุดในรอบกว่า ห้า ปีและอัตราการเปลี่ยนจากฝึกงานเป็นพนักงานจริง ก็ลดลงเหลือแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ วิธีฟื้นโอกาสให้คนรุ่นใหม่มีงานทำ พัฒนาเส้นทางอาชีพ ผู้เชี่ยวชาญเสนอแนวทางที่ไม่ต้องรอกฎหมายใหม่ หรือใช้งบประมาณมหาศาลในการแก้ไขปัญหานี้ได้แก่ หนึ่ง องค์กรควรโพสต์ประกาศรับสมัคร ตำแหน่งงานระดับเริ่มต้น จริงๆ โดยใช้เกณฑ์ตามทักษะไม่ใช่ต้องการประสบการณ์ที่เกินจริง สอง สร้างสะพานจากเด็กฝึกงานสู่พนักงานจริง พร้อมบอกอัตราการรับเข้าทำงานอย่างโปร่งใส สาม ขยายโอกาสฝึกงานแบบ Apprenticeship ในสายอาชีพใหม่ๆ เช่น Data Operations Customer Success หรือ Revenue Operations สี่ สนับสนุนแรงงานหน้าใหม่ให้ผ่านช่วงเริ่มต้นที่ยากที่สุด เช่นมีงบเดินทางพิเศษ โปรแกรมพี่เลี้ยงและบริการด้านสุขภาพจิต เมื่อวัฒนธรรมองค์กร คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยอัพพลังคนทำงาน หากองค์กรเปิดใจรับคนรุ่นใหม่ ในฐานะผู้ร่วมสร้างอนาคต แทนที่จะมองเป็นความเสี่ยง องค์กรจะได้รับผลดีทั้งด้านนวัตกรรมการเรียนรู้และความยั่งยืนการผลักคนรุ่นใหม่ออกจากระบบไม่ได้ทำลายเพียงอาชีพแต่ทำลายเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจในระยะยาวเช่นกัน คุณคิดยังไงกับประเด็นนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่า Youngism เป็นภัยคุกคามที่รุนแรงกว่า เอ ไอ ในตลาดแรงงาน มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ